สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ นี่กับเจ้าวิกเตอร์เช่นเคย ลงปุ๋ยครับ เที่ยวแรกครับ300ถุง นี้ ใครต้องการปุ๋ยขี้วัวสั่งได้ครับ
นี่อ้อย
1,200 ถุง 4 เที่ยวพอดี เที่ยวละ300นี่ครับคนงานรอก่อน
มันไปซื้อมาจากโรงงานอ้อย
ยังมาไม่ครบ
ขึ้นลูกขึ้น86เลย ต้นโพนี่ลูกมัน
พี่เมียผมน่ะเหมือนแกเลย
เหมือนกันเลย
ใส่หมวกเหมือนกันอย่างนี้หน้าตาเหมือนกันแบบนี้ใส่เสื้อเหมือนกันแบบนี้
แต่นี่ เป็นเสี่ยวกันหรอ
ผมจะพาไปซื้อเหล้าบ้านแก
จะเป็นเสี่ยวกันหรอ ถ้าใส่กางเกงไหนครับสั้นลูกเกียงกัน
ถ้าใส่กางเกงขาสั้นเหมือนเป๊ะ
เป็นเสี่ยวกันเลย อายุเท่าไหร่
เห็นไหมผมเรียกลองดู
อายุเท่าไหร่
มัน60 กว่าแล้ว
นี่ครับทีมงาน
เหมือนกันเลย เป็นเสี่ยวกันได้ ได้อะ
แต่เมียแกไม่เหมือนเมียเขาเมียเขาสวยกว่าเมียแก
เหงาเลยวันนี้ ฮะ
เมียเขาสวยกว่าเมียแก
น้ำอะไร
ไม่ได้ว่าเมาคือเหงาแท้
ดับร้อนดับร้อน
เมียโอ้นึกว่าเมียไม่เอาทิ้ง
เดี๋ยวรอสายร้อนก่อน
วันเมาต้ม วันนี้จะเมาเหล้า
ร้อนมาชึ้ง
เอามันเล่นเราเจ็บป่วยนะ
ตัวแทนของใครหรือเปล่า
หาสาเหตุไม่ได้ หมอจนบอกหมดปัญญาอะไรก็ไม่เป็นปวด
เหมือนลูกพี่มันทำชั่วโมงอะเป็นโดนเขาอะไรเงี้ย
โอ้
เหงา
เตกอะไร
วัยรุ่นใจร้อน จัดก่อนแล้ว
ครับ
หมอก็ไม่เป็นอะไร
เหมือนกัน
พอเอาไปคืน
เอาไปคืนแล้วก็ไปขอไอ้นี่เขา
หายไม่รู้ตัวเลย
ไปขอไอ้
มันก็นายแบบตัวนี้
เป็นอะไรหายแบบ
จนในเว็บ
ห่วย
วาย
หายไม่รู้ตัว
ไปเหลือเกิน
ไม่กล้าแตะรู้
สบายเหลือเกิน
ต้องบอกเขาเป็น
1,200 ถุงเอง
มันเป็นศาสนาฮินดู สมัยขอมที่เขาเป็นอำนาจ มันจะสร้างไว้ บุรีรัมย์ศรีสะเกษ สระแก้ว เยอะ เนี่ยจะมีเยอะแต่เยอะที่สุดก็ โคราชก็มี โคราชก็ปราสาทพิมายมันก็ใหญ่ โอ้ยแถวบ้านยายเนี่ยเคยน้อยกว่าอย่างนี้ก็มี คนก็ไปขอหวยได้ก็มี แต่คนไกลมาก็ได้
บรรยากาศทุ่งนา มาอีกแล้วหนึ่ง เออกำลังโทรอีก
มีกันเลยจะไปเลย เจ๋วอ่ะเจ๋ว เอาไหมกินไหมล่ะ
ขออนุญาตไปก่อนครับ
ฮะอันนี้มันดีดจ้า เรื่องนี้มันดีด โอ้ ปล่อยนี่เนาะ นี่มันดีดว่ะ นี่มันดีด
มีว่าเธอหนุ่ม
เสร็จแล้วครับ พักหน่อย
พักลือรถ พักลือรถพักลือรถ รถไม่ได้ อันที่ออฟฟิศ
มีตึกพักไหม
ตึกมุกรถ ตึกมุกรถโยมฮะ
มอมาคนนี้หกโล รอยยิง มันมือกระมุม
មកមានឡណាមួយទេ
โอ้ท่านนายกกับจ้าหนู ลูลาอูลา
ตึกมุกรถ
เล็ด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 ลิลิลิ
หยับ เอาข้างหลัง
มา
เอ้ยเอาไว้ในรถ
ជួយយកទឹកមុខរថមកហើយ
ไปต่อขึ้นอีก300ครับ เฮ้ย อีก900มาถึงแล้วครับ ถอยมาถอยมา นี่ครับ อีก900ถุงครับ ยุคนี้ไม่สู้ก็ไม่มีกินครับลำพังงานวิ่งดินก็คงไม่ไหวครับ มา พอพอพอ หน้าฝนแล้วครับไม่ค่อยมีงานวิ่งดินครับเราก็ต้องอย่างนี้แหละ ยุกไปหน้าอีก เฮ้ย ไปตั้งลำไปนู่นเลยนะ ตรงนี้เลยนะ เอาเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นปุ๋ยก่อนนะครับ นี่ครับ สายหลอนประจำทีมงานครับ สายหลอนประจำทีมงาน รังเรียงกับเรียงเนอะมันเราจะได้เลย ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยวะ
Anh không chẳng đâu.
<laughs> อย่างหยับ ขออนุญาตไปยกก่อนนะครับ ฝนจะมาแล้วเดี๋ยวไม่ทันครับ
ลองดูเรื่องมาลองดูเรื่อง จุกมันจะมีอะไร อุ้ยที่พวกที่บิน ที่ฮักบิน เรานี้มาจับ เราไป โยนอะไรไป เดี๋ยวไม่เดี๋ยวกูจะรู้ โอ้ยไม่ใช่มายุ่ง อ๋อ จะได้ความใจกันหน่อยทำแบบนี้ มึงของมันอ๋อ อ๋อจุน โอ้ นินจา อ๋อฮาโตริ ตัวซาติตุม เดินที่ขึ้นเลยตัวเจ้า อย่ามาขับเขาเลยกัน เฮ้ยตาของมึง
คือการปิ๊งไม่ทำปิ๊งไปเลย ไม่ใช่ทำปิ๊งไปเลย
จะรีบเนี่ยจะมาตรงนี้ จะรีบเนี่ยจะมาตรงนี้อะไรนี่ต้องวัดพวกมึง เด็กจะมาตรงนี้ปะอย่ารีบกัน
ไปว่าลิงกันว่า
พอไปเลย ไม่น่าสู้ไม่น่าตกมันก็ยิงที่อ่ะ จำนี้ยังวานาดัน เชื่อนาดัน
มันก็มันจะวาง
เชื่อไอ้ อะไรมึงกัน จะยาวๆหน่อยมันติดมวยน้องของ ทำอะไรแต่ว่ามันเป็นมวยน้องก็ยาวๆ เอาไปทำแล้ว โอ้ที่เขา ไปมาเนี่ยถ้าติดคือทบคำทาง ต้องเอ็มรอยดิ
กูแล้วอะไร
ทำกูบาทบเลย มาอยู่ไม่ใช่ไปรู้นะที่มันทันก็ไม่ใช่เราไปรู้จริง จึงไปไกลดีเด้กูจะรู้ พูดกี่ละวะ
อย่าไปเจ้ามันนะ
เจ้าเงียบยอง ไม่จำมันอะไรไม่อยู่เลย
เบิ้ล
เจ้าเลยน้องเอ็มน้องไอ้งูน้องเด็ก
ให้มึงช่วยเจ้ามึงช่วยเจ้า ไงก็เราเปิด ทำไมมันลงตัวเลย จบเลยมันไม่คุ้มเลย
อย่าคงกระเมงพอตนำมือจ้าดอก ตอนจ้าดอกตุ้งโง่ นี่ก็ได้ เอาไป ว่าดูเอาไปเยอะ ปฏิบัติเอา โยโย่ได้ทุกคนเลยพวกตรงอะไร นี่อะไรพวกตรง ไอ้อะไร ดูมีก่อนก่อนที่กับเรื่องโม่เป็นหนักที่เดียวจน ไปแต่มันนี่เรื่องหน้าบ้านกูเนี่ยนี่ก่อนเลย ว่าจะได้เลยดิ
cái này thôi nơi cái
ไอ้
mà thảo
ไอ้น่าดำเถอะ
cái nơi cái chỗ này mà thằng đây
น้องรถของอะไรตัวพี่น้องเตอ
มัน
ที่ไทยจะจ่อยเราไปจนจะจ่อยก็จะไม่ปี ยกทำต่อกี่
มันได้กัน
มีบอลงานจะทบเราได้กี่เลย ทบไม่รู้ครับอันจอยชายไงทบ ที่ได้กี่เลย ได้ไปโยนยอดใช่ ที่ดอกมันได้ โอ้ยอ่ะ ผมจิบจี บอลใส่
มัน
เอ๊ะอันนี้มัน อันนี้มันเกี่ยวนะ โอ้ย เราได้เลย bagi lu coi hai đây. Ừ à nó hả? Chị tao chị đây. Tao chị chị. Nữa bà sao? Cái sao? Ừ, tôi đây. Tôi thôi. Ôi, ông chăm mà nó. Khốt là chăm chăm. Khốt là vì nó bị. Chăm chăm chăm. Ôi.
เสื่อมตาเลย
Hả?
จะมีเสื่อม
Ê.
แต่ผมไม่
Hả?
มาเลย
Ôi, hoài,
มันพูดตู้ยังไม่
เลย
ซิมรถเร็วครับ บรรยากาศ เมฆละออเนาะ มืดมาแล้วครับ อีกเที่ยวจะทันฝนหรือเปล่า <laughs> เคลียร์พี่ชายดีนะ ไป เดี๋ยวจะไม่ทันฝน ขออนุญาตเอาไปลงก่อนนะครับ โอ้ เพลงแว่นอน ไอ้จุกเร็วๆ อยู่น้ำแล้วนี่ อะเต็ก
รู้จับแสบคือ
จะบอมจุยนะ มาเทียบกันเลย
มาโจกรัง
แบกผมพึ่ง
มันลิง จะรับโจรมาเลยเหรอ
เดี๋ยวไปจบตัวอายุ 4 มามันจบ
จบถ้วยอ่ะ
ตึกไอ้หนอ
จำรอยวะ
โอ้ ตา ถอดรูปรอแล้ว กันรอทุกรอยเต้เนาะ <laughs> มันกันรอทุกเนาะ มือพังเอลมือพัง ว่าถอยตรงๆเลย ติดติดติด พอพอพอ จำไทยตาทะลุไป เที่ยวสอง โอ้ เอาละ ถอดแม่รอแล้วครับ เครื่องเกี่ยวตึกหมดเลย จบแล้วนี่ นี่ครับ ลูกจะเต็มแล้ว แถวนี้ก็เต็ม แม่อยู่นู่น มีพ่วง3แล้วครับที่มารับปุ๋ย เหลืออีก3พ่วง
ลงตึกลูกว่า
คนขี้เมา
โอ้ย
ยับ พอดีฝนจะตกแล้วครับเจอแบบนี้ไม่ตกแล้ว
เรานะ โอ้ผมขึ้นรถแล้วเนาะขี้เกียจลงเดี๋ยวค่อยเอาปุ๋ยลงก่อน
ตีลังกาลงก่อนก็ได้
เอาปุ๋ยลงก่อน
เออดีแล้วล่ะ ไม่เปลือง รู้จักตะเวนโมบุญ
สำหรับคลิปนี้ก็ ยาวพอสมควรแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาลงก่อน เดี๋ยวมันจะไม่ทันฝน
มาเรียนได้ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสม็ดดั้มซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฮะ